Impossible, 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 impossible. Falling out of love is hard. Falling for betrayal's worse. Broken trust and broken hearts. I know, I know. Thinking all you need.
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมช่องสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวมากิที่มาแรงที่สุดตอนนี้ในเกม Slam Dunk นะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในข้อมูลทั่วไปกันก่อนเลย มากิ ชินิกิ ชินิจิ เออ แล้วก็ตำแหน่ง พี จี สาธิตไคนัน ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบเก้า status โจมตี ชูตใกล้ เก้าสิบเอ็ด ชูตกลาง เก้าสิบเจ็ด สามแต้ม เจ็ดสิบ dunk เก้าสิบห้า layup เก้าสิบ โอ้โห จะโหดไปไหนครับเนี่ย โอ้โห แค่ดูแค่ตรงนี้ก็รู้นะครับว่าตัวนี้ครบเครื่องสุดๆ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูในคลิปฝึกซ้อมมันเลย อันดับแรกผมจะชูตกลางก่อนนะ ลองชูตกลางก่อนจึ๊บ ไม่เข้า อันนี้น่าจะเป็นเพราะผมเองแหละ ไม่ใช่ที่ตัวละคร โอเค จึ๊บ ไม่เข้า พอพอพอไปลองสามแต้มมาดีกว่า ผมเห็นสามแต้มตั้งเจ็ดสิบเนี่ย ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง เดี๋ยวจะดูว่าจะชูตกี่ลูกถึงจะเข้านะ ไปลูกที่สาม ไม่เข้า ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า โอเคครับ มากิชุดสามแต้มเข้าลูกที่ห้า ก็ถือว่าไม่แย่ จึ๊บ skill ที่หนึ่ง อ๋อ มันจะทำการ พุ่งเข้าไปแล้วก็ไอ้นี่ อันนี้แว็บเดียวผ่านแล้วก็ combo กัน อ๋อ คือถ้า ถ้าจะ combo กดแว็บเดียวผ่านแล้วกด skill ที่หนึ่ง ชูดหลอกลวง จึ๊บ จึ๊บ เห็นไหม อ๋อ combo ก็ง่ายๆครับ ไม่ยากมาก กดแค่ แว็บเดียวผ่านแล้วก็กดท่าชูดหลอกลวง มันก็จะขึ้นจึ๊บเลยป๊าบขึ้นไปอย่างนี้ โอเค โอเค เป็นตัวที่เล่นไม่ยาก เดี๋ยวเราลองไปดูกันในแรงค์เลย โอเคเรากดเลือกมากิมาก่อนเลย เออส่วนไอศักยภาพผมจะใช้ของตัว ตัวไหนดีวะ เซนโด น่าจะเซนโด ใช้ของเซนโดแล้วกัน มาแล้วครับ เข้ามาสู่ในเกมแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้มากิเทพแห่ง Slam Dunk จะทำได้สักกี่แต้ม เริ่มเกม โอเค ส่งมาให้ผม แบบเดียวผ่าน จุ๊บ เข้าไปก่อนเลย โอเคครับ ประเดิมลูกแรกไปด้วยมากิ อือหือ ตบหน้าหงายไปทีนึง มากิฝั่งเขาโดน ว้าว นี่ไงเรา อีกรอบนึง มากิเขาไม่ยอมแพ้ นี่ไง เขาเลยอัพ โอ้โห โดนยับ ตบหน้าหงายหมดอะ ส่งมาให้ผม แบบเดียวผ่าน ฟุบ ฟาด อืม เข้าไหม โอเค เข้าอยู่ครับ สวยงาม แล้วทุกคนสังเกตอะไรไหม ไอราชาคาดการณ์อะ คือท่าอันติของมันอะ ไวมาก ขึ้นไวมาก อือหือ โอเคครับ สกอร์ตอนนี้ก็ สี่แต้มต่อสองแต้มนะครับ ฟ้ามแบบเดียวผ่าน เข้าไป ฟุบ ไม่เข้าอ่ะ ย่า หกต่อสองแต้มแล้วครับตอนนี้ มากิเขายังทำไม่ได้สักแต้มเลยนะ มันเป็นตัวที่ก็เล่นง่ายนะ แต่ว่าโดนดักทางได้ง่าย นี่ไงเรา ดู สวยงามไหมทุกคน นี่ <laughs> สงสารน่ะ มากิเข้าอีกรอบนึง นี่เราอีกรอบนึง นี่ไงเราอีกรอบนึง โอ้ย ตบตาย โอ้ย อีกรอบนึง สุดยอด สงสารฝั่งนู้นนะครับ แปดต่อสองแต้มเข้าไปแล้ว โดนตบ โอ้โห ยับ สิบต่อสองแต้ม เขาถ่วงเวลาอะไรครับเนี่ย อะไรของเขาครับเนี่ย ส่งไปแล้วครับ นี่เราโดนสตีลได้อย่างที มากิแป๊บเดียวผ่าน นี่ <laughs> สงสารอะ ส่งมาให้ผม จึ๊บจึ๊บ เข้าไปเลย โอ้โห ไม่เข้า เบี้ยวเบี้ยวจัดเลย เรียบร้อย สิบสองต่อสองคะแนน โอ้โห ฝั่งเราเล่นดีมาก ดักทางเข้าไปทุกทางเลย โอเค ตอนนี้ผมก็ทำไปแปดแต้มแล้วนะครับ เวลาเหลือตั้งสองนาที จึ๊บมากี่เขาอีกแล้ว โอ้โห เลิกเล่นแล้ว เป็นผมผมเลิกเล่นแล้วมากี่อ่ะ แป๊บเดียวผ่าน เข้าไป ฟึบ ไม่เข้านะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว คือกดแป๊บเดียวผ่านปุ๊บ แล้วถ้าเรากดท่าที่หนึ่งอ่ะ ถ้าจะมีคนเข้ามารบกวนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะชูดไม่เข้าเลย มากี่เป็นตัวที่แบบว่า ถ้าโดนรบกวนนิดหน่อยอ่ะ ก็คือจบเลย นี่ไงเรา ส่งมาเพื่อน นั่นแหละ นี่ไงเรา ชุดกลาง เอ้ย ชุด ชุดกลาง ชุดไกล ชุดอะไรไม่รู้ ชุดเกือบไกลครับ เออ ฟ้าว สุบ นี่เรา ยากหน่อย เฮ้ย ผมก็บล็อกได้หลายลูกเหมือนกันนะทุกคน มากี่อ่ะ ฟ้าว สุบ เรียบร้อย ทำไป สิบสอง คะแนนแล้วครับ ตอนนี้ โอเค เพื่อนเล่นดีมาก โอเค ได้อยู่ แบบเดียวผ่าน ฟึบ โอ้โห โดนบล็อกคืนนะครับ ชุดเลยละกัน สิบสี่ แต้ม เฮ้อ สกุลงีบล็อกไปห้าลูกแล้วทุกคน โอ้โห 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 เครื่องมันแรงจริง อ๋อ ฟัง ส่งมาให้ผมหน่อยเพื่อน ฟุบ ย่า เรียบร้อยครับ เล่นดีมาก ทีมนี้ถ้าผมเจอทุกตาผมจะแบบ กราบงามๆเลย ย่า เข้าไหม โอ้ไม่เข้า ขออีกรอบนึง แวบเดียวผ่าน ฟุบ นี่ หลอกส่ง หลอกส่ง ดึ๊บ ส่ง หลอกส่ง หลอกส่ง อย่า สกุลลีบอกหลอกส่งอะไรกันนักหนา ยี่สิบสี่ต่อสี่แต้ม โอเคปะ ขอลูกหนึ่งก่อนจบ อืม จะสามแต้มก่อนจบซะหน่อย ย่า สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา ใครได้ เอ็ม วี พี หนอ ผมยกให้เพื่อนเลย ตาเนี้ยผมไม่เอา ผมยกให้เพื่อนเลย เล่นดีจริง ดีมาก ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ